สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บ อ่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาปั้นตัวละคร Butter Bear เป็น level max กัน แล้วเอาไปเล่นกระโสมอ่ะเดี๋ยวรอเข้า <laughs> เดี๋ยวรอเข้าเกมก่อนนะฮะอ่าขอโทษนะครับไม่ค่อยมีคลิปลงเลยนะครับ อืม ไปโอ้ทำไมเข้าเกมนานจังเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนี่ครับเข้ามาแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมเนาะก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ ร่างกายสำคัญนะฮะอ่าไปทงไปเที่ยวก็ระวังด้วยนะครับเนาะก็ใครกินลงกินเหล้าก็ระวังระวังหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาปั้นตัวละคร Butter Bear max กันนะครับ เนาะเพราะว่าตอนนี้ผมจะทำตัวละคร max ทุกตัวแหละเพราะว่าของมันพร้อมเนาะอ่ะไปเดี๋ยวไปเลย กดเปิดไปเลยครับผมเปิดยังไงก็ได้ Butter Bear นะเพราะว่าคุกกี้ใน ไอ ดี ผมตันหมดทุกตัวแล้วครับก็เลยเปิดยังไงก็ได้ Butter Bear ส่วนถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเวลาเวลาเลือกให้เลือกตัวละครที่ต้องการนะเลือก Butter Bear เนี่ยมันจะมีการันตีเห็นไหมการันตีสิบห้าชิ้นแน่ๆนะครับและไอ้ตรงอัตราเพิ่มยี่สิบเท่าก็คือมันอาจจะได้มากกว่าสิบห้าชิ้นในยี่สิบเท่าไงเพิ่มยี่สิบเท่านี่โอ้โหใช้คำดูแบบเยอะนะยี่สิบเท่า เออเยอะเยอะเยอะนะฮะใช้คำดูเยอะ อ่ะเปิดไปเลยครับผม อ่ะแม็กแล้วนะครับผม ไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับต่อเลย เปิดไปนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอนะครับรอ Legendary นะคุกกี้ Legendary ตัวใหม่เข้ามานะครับน่าสนใจอาจจะได้ปั้นกันนะฮะก็ถือว่าใช้เพชรเพื่อดอง point นะผมจะบอกประจำว่าเอ้ยมีพงมีเพชรเนี่ยใช้ดอง point ตรงนี้เอาไว้ทางคุกกี้ Legendary อ่าตัวใหม่ๆนะครับก็ยังใช้ได้อยู่สำหรับเทคนิคนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวอัพไปเลย Butter Bear ไปเดี๋ยวไปเล่นกับโสมดูดิว่าคะแนนมันจะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูเซตก่อนเขาใช้เซตอะไรกันอุ้ยโอ้โหเวลสามร้อยแล้ว ดีใจจังเลยเวลสามร้อยนะฮะ เวลดูเยอะนะสามร้อยนะโอ้โห ไม่น่ารีบเปิดเลยนะครับเนาะเออ รีบเปิดมาจบเลยคุกกี้มีหมดแล้ว <laughs> เสียดายไงเสียดายนะครับไม่น่ารีบเปิดเลยแต่สวยนะเลขสามร้อยผมว่าสวยเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็น quest นะครับ รับมาเนาะ มันมีได้ตั๋วได้เพชรด้วยนะ พอมาเวลเยอะๆแล้วนี่ครับ เนี่ยมีแจกเนี่ย พวกวัตถุดงวัตถุดิบก็มาทำเคลียร์เคลียร์ quest กันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปอัพสัตว์เลี้ยงกันนะฮะ อ่ะ เออส่วนตัวละครพันปีผมไม่ได้ทำนะ เพราะว่าผมมองว่ามันเกินตัวไป ตัวละครพันปีอ่ะมันใช้งบเยอะไป ผมก็เลยเอา skin มายืนเฉยๆ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเซตเนาะ อ่า ไปดูเซตกัน อ่ะบัตเตอร์เบย์นะครับ น่าจะดีในด่านใหม่นะ เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นเหมาะกับพวกด่านที่มันเป็นเยลลี่เยอะๆ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเล่นเซตนี้นะ ซึ่งสมบัติ Legendary สีเขียวผมไม่ได้อัพด้วยเหมือนกัน ผมก็เลยจะใช้เป็นสีแดง <laughs> นะ ถ้ามีก็ควรใช้สีแดง เอ้ย ถ้ามันมีสีเขียวก็ใช้สีเขียวนะ แต่ผมแบบสีเขียวมันเวลน้อยไง ผมไม่ได้ปั้นเลยก็ไม่ได้ใช้ อ่ะ แล้วก็จะเป็นกระดิ่งรูดอนะครับ ที่มัน combo กับตัวละครบัตเตอร์เบย์นะ เดี๋ยวไปเล่นด่านใหม่กันเลยนะครับ เป็นด่านป่าไผ่ลึกนะฮะ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายากหรือเปล่า <laughs> อาจจะเคยมาแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะ เหมือนจะเคยมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเคยวิ่งเลยนะฮะ อ่า อ่ะ โอเคนะครับ จึ๊บจึ๊บ อ่ะ กระโดดมา ปึ๊บ สวย นี่นะครับ skill ก็คือเก็บได้นะ เก็บเส้นได้เนี่ย สีชมพู สีชมพูเนี่ย แล้วก็ถักเป็นตุ๊กตาให้มันครบนะ ก็จะได้เป็น อ่า คะแนนเนี่ย นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนหุ่นยนต์สีฟ้า หุ่นยนต์สีชมพูที่โผล่มาก็ความสามารถ candy วิเศษครับ อ่า จึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ ความสามารถสัตว์เลี้ยงก็คือผลิตขวดเลือดด้วยนะครับ นิดนึง เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า เอ้ย อัพสัตว์เลี้ยงไม่เต็มอาจจะมีผลการใช้ skill รอบสุดท้ายนะ สำหรับบางด่านนะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอัพสัตว์เลี้ยงให้เต็มด้วย อ่ะ นี่เป็นสีฟ้าเนาะ ปึ๊บ นี่เก็บได้สีเหลืองนะครับ มันมีสีอะไรบ้าง สีชมพู สีเหลืองสองสีเหรอ มีสีฟ้าด้วยไหม สามสีอะไรอย่างงี้ไหม อ่า นี่นะครับ พยายามเก็บเยลลี่หมีนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้มันต้องเก็บเยลลี่หมีเยอะๆนะ ใช่ จึ๊บ นี่ไง เคยเล่นแล้วดันป่าไผ่เนี่ย ใช่ไหม ไอ้คุกกี้ challenge ตัวละครไผ่อ่ะ เออ ตัวละครไผ่นะครับ คุกกี้นินจาวะ ลืมละ <laughs> เออ คุกกี้ไผ่นั่นแหละ เดี๋ยวผมลืมนะฮะ ลืมชื่อ อ่ะ โอเคนะครับผม นี่ได้ชมพู ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บเยลลี่หมีแม่นๆนะฮะ อ่ะ ไม่ใช่ เฮ้ย ผิดตัว ผิดตัวนี่วะ <laughs> ตัวนี้ไม่ต้องเน้นเยลลี่ เออ มันเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง อมยิ้ม อมยิ้ม พูดผิด อมยิ้มนี่มันต้องเน้น อุ๊ย ชน <laughs> อมยิ้มเนี่ยมันต้องเน้นนะครับ เน้นไอตัวอะไรนะ สำหรับตัวละคร อ่า เยลลี่ เออ ต้องเน้นเยลลี่ อมยิ้มเนาะ ตัวนี้ไม่ต้องเน้น ลืมลืมนะฮะ มันคนละ skill กันเลย เอามาได้ยังไง หนึ่ง อ่ะ เมื่อกี้ชนไปทีหนึ่งนะคะแนนหายนะ เดี๋ยวดูว่ามีผลรอบสุดท้ายหรือเปล่า อาจจะมีผลรอบสุดท้ายนะ อื ม อาจจะมีผลรอบสุดท้าย เดี๋ยวดูกันว่า skill หนึ่งรอบเนี่ยมันได้คะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวบวกเพิ่มไปนิดนึงแล้วกัน อืม แต่มันจะมีผลไหมหลังๆ แต่ไม่เยอะหรอก เพราะว่าโสมมัน มันค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีผลมาก แต่ถ้าเป็นไม้หลังที่แบบมันมีผลกับขวดเลือดอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหา แต่โสมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ สามร้อยชึบ เฮ้ย ทำไมผมกดสไลด์ไม่ได้ อุ้ยตก <laughs> โอ้ไม่ได้เล่นนานนะครับ โอ้ตายเลยทีนี้ จบเลย มือแข็งไปหมดเลย อ่ะได้ skill อีกรอบหนึ่งนะครับ ได้ไหม นี่ไง โอ้แต่เก็บไม่ทันนะ เออ มันเป็น skill แบบ อ่า skill มัน มัน มันเป็น skill ที่แบบ เราต้องไอ้นี่ไง เก็บเส้นด้ายไง คือมันไม่ได้ skill แล้วแบบมันจะหยุดเลือดเนาะ ผมนึกว่า skill แล้วมันจะหยุดเลือด ไม่หยุดนี่หว่า เออ คือมันต้องเก็บตามระยะไว้เลยนะครับ โอ้โห จบเลย คะแนนจะออกมาเท่าไหร่วะเนี่ย อ่า อาจจะไม่ดี อาจจะไม่ดีนี่ครับ อาจจะไม่ดี ค่อนข้าง ค่อนข้างยากนะ เออ ปกติแล้วตัวละครง่ายๆเนี่ย มันจะ skill แล้วเลือดจะหยุดบางตัวเลือดก็ยัง ยังไหลอยู่ แต่มันจะเป็น skill ที่แบบ เรา มันจะพุ่งอะ skill พุ่งก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ skill ที่มันแบบ เราแบบ เราสามารถชนอะไรก็ได้อะ นั่นแหละ ผมเรียกแบบอมตะ skill อมตะแล้วกัน แต่อันนี้เป็น skill ที่แบบเราสามารถชนได้ด้วยนะ ต้องกระโดดให้แม่นๆนะครับผม อาจจะยากนิดนึง ใช่ อ่านี่ได้ขวดเลือดมา แต่มีผลนะ มีผลอยู่เหมือนกัน ชนด้วยตกหลุมด้วย โอ้โห มาครบเลยหนึ่ง <laughs> มาครบจริงๆนะ อ่ะ โอเคนะครับ คะแนนนี่น่าจะแบบห่วยเลยอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ ผมเล่นเกมคุกกี้รันตั้งแต่แรกๆเนี่ย ผมเล่นเล่นเล่นแบบชิลๆนะ เออ ผมสนุก สนุก ส่วนใหญ่จะเล่นเอาสนุกมากกว่า อืม แต่บางเซตมันก็ควรที่จะต้องลองเนาะ เออ ต้องลอง ต้องลองให้มันดีๆอะไรอย่างงี้ ใช่ แต่ส่วนใหญ่ผมแบบเล่นสนุก ตัวไหนที่มันโหดจริงผมก็จะแนะนำให้ปั้น ส่วนตัวไหนไม่โหดก็ไม่ต้องปั้นหรอกนะครับ ข้ามไปเลย เก็บเพชรเก็บอะไรไว้รอตัวใหม่ๆดีกว่า มันน่าสนใจกว่าเยอะนะฮะ ใช่ จะถึงหกร้อยล้านไหมเนี่ย <laughs> หกร้อยล้านผมก็มองว่าน้อยไปนะ เออ ต้องได้เยอะกว่านี้หน่อย สักหกห้า หกหก หกเจ็ด อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวไปดูว่าอันดับเขาทำไปได้เท่าไหร่นะ น่าจะเจ็ดร้อยอัพเลยหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะ โอเค จึ๊บ กระโดดมาเก็บปึ๊บ สวย เฮ้ย นี่ไงขวดเลือด เอ้ย โอ้โห กระโดด กระโดดข้ามขวดเลือดเฉยเลย ผมก็นึกว่ามันจะไม่ทันไง นึกว่าแบบมันจะกระโดดไม่ทันก็กระโดดยื้อเลย อ่ะ โอเค สรุปแล้วขวดเลือดพลาดอีก อ่ะ เดี๋ยวไปดูอันดับท็อปกันนะ เขาทำได้เท่าไหร่ เซตนี้ เออเซตนี้เขาทำไปได้เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดร้อยสิบเก้าล้าน ผมวิ่งได้หกร้อยหน่อยๆนี่ครับเอออ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้แค่นี้แล้วกันนะคือตัวละครเนี่ยถามว่าดีไหมผมมองว่าเอ้ยแต้มมันโอเคแต่ผมมองว่าใครมีกล้วยไม้อยู่เนี่ยเล่นกล้วยไม้ไปก่อนอ่าเล่นกล้วยไม้ไปก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยตามด่านเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะเฉพาะแหละอ่ะอย่างด่านเนี่ยอย่างด่านเนี่ยตัวทำแต้มดีๆเนี่ยใช่ปะถ้าเป็น epic เนี่ยก็คือเอกน็อกใช่ปะมันจะเป็นเฉพาะไปละอย่างตัวนี้ก็แบบทำแต้มดีๆด่านสองก็เป็นอมยิ้มสำหรับ epic นะอย่างอันนี้ทำแต้มดีๆอ่าก็จะเป็นอ่านินจาลองลงมากล้วยไม้อะไรเงี้ยอาบัตเตอร์แบร์ซึ่งแบบ ผมรู้สึกว่าแต่ละด่านตอนเนี้ยคือมันเป็น epic เฉพาะตัวไปแล้วที่มันทำแต้มดีๆแต่ใช่ว่าถ้าเรามีตัวละครกล้วยไม้แล้วมันจะทำแต้มไม่ดีมันก็ทำแต้มดีครับแต่มันแค่ไม่ติดอันดับเฉยๆไม่ติดอันดับก็คือมันยังเล่นได้แหละแต่มันอาจจะไม่ได้คะแนนดีขนาดนั้นเออมันอาจจะคะแนนน้อยกว่านิดหน่อยสมมติเนี่ยผมมีกล้วยไม้เนี่ยผมเล่นสามด่านจบเลยผัดกับสมจบแค่นั้นแล้วก็สมบัติทำแต้มอะไรก็ได้สามชิ้นถ้าไม่มี Legendary ก็ใส่สมบัติ epic อันอื่นไปประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับเดี๋ยวผมไปวิ่ง Breakout ก่อน Breakout จะรีแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ